สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
บ่เสียเลย
บ้านโนนสัง ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู มื้อนี้งานอยู่ อ่า ตรงข้ามสถานีตำรวจนะครับ เป็นลาน เป็นลานดินลานหญ้าแบบ กว้างมากนะครับ จุคนได้หลายมาก มื้อนี้เป็นงานเจ้าภาพงานฟรี ชมฟรีอีกแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ออกมาเลาะหาแนวกินไปกินแลงนะครับผม
ตลาด ตลาดอยู่ข้างหลัง
ฮะ
ตลาด
ตลาดบ่
อืม มันก็ออกนี่บ่ได้มันก็ไม่ออกเป็นคือเก่า
โอ้ จักสิกินหยังเว้ย คิดบ่ออกอีกแล้ว ตอนนี้ทางด้านเวทีกำลังติด
อาหารที่เป็นข้าวเจ้า
จอนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ คนมาปูสาดท่าเครื่องสนามแล้วนะครับ ตอนนี้ คนมาจับจองพื้นที่ คาดว่ามื้อแลงอาญะแน่นอนเดินใหญ่ๆนี่ เพราะว่าเป็นงานเจ้าภาพงานฟรีนะครับ ไม่มีเก็บบัตร ร้านค้าของก็หลายหลายนะครับ มีทั่วหน้าเวทีแล้วก็ถนนด้านนอกนะครับ ยาวไปนะครับผม แล้วก็มีตลาดพร้อมนะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกับงานเลยนะครับ นี่
อิหยัง
เส้นลง
เลือกร้านที่รอที่สุด
พ่อค้ารอ
<coughs> เจ็บคอ แรงสิได้ร้องเพลงได้บ่บุ
บ่เซาจักเทื่อเสลดอยู่คอนี่แบบ อ้ามอ้ามอ้ามอยู่ยามใดก็ได้ ยามร้องเพลงแฮ่งคัก
ก็มาขึ้นกับห้องแต่ว่าสันสาวน้ำพอง
นานเซาคัก ของกินก็ตามงานทั่วไปเลยนะครับพี่น้องครับ ของกินเล่นก็สิหลายแหน่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งปิ้งไก่นะครับ มาตรฐาน
ไปตลาดอยู่บ่หรือสิเลาะแถวนี้
โอ้บ่ไปดอกมันไกล
กินน้ำส้มปั่นบ่
ฮะ
มันบ่มีน้ำส้ม
นั่นเด้ส้มบักส้มเด้นั่น
มันบ่งามเอาบ่กินบ่
เออ เอาติล่ะ <coughs> ดอกสะแบงนะเด้อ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 
ใส่มะนาวด้วยนะคะ จักหน่อย แม่นค่ะ
เสียงเพลงคือแรงแท้เนาะ เออ ว่าแม่นหัวหน้าเด็กน้อยเนาะเลานี่เนาะ
ยังมะนาวหลายแท้
<laughs> นี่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  <laughs> เออ นี่นี่นี่ อ่า
ขอลายเซ็นหน่อย
เอาเอา
สี่สิบบาท เอาผงใส่ผงปะคะ
บ่ใส่ผงนะ
เอานะ ใส่สี่สิบบ่ใส่ถุงค่ะ
อร่อยที่สุดเลยค่ะ แซ่บที่สุดในซอยเพราะมีอยู่ร้านเดียวนะคะ
<laughs>
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เป็นตาแซ่บแต่ลูกชิ้นทอด เอาบ่กินบ่
ไป <coughs> อยากก็เอา เอาตำอยู่บ่
อยาก
จ้าก็เป็นตาแซ่บใช่ไหมค่ะ
เอาเอา สาม พอบ่วะ เพื่อหิวยามเดึกนำ
เอาน่องนำบ่ล่ะ
บ่บ่
จังไม่สรุป
สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อขนมก่อนแป๊บหนึ่ง อื้อหือ อืม อันนี้อันนี้ อันนี้นำครับ สวัสดีครับ
น้องบอมเลยน้องแบม
น้องบอมครับผม
แบมกันมาบ่มื้อนี้
แม่นครับ
มันทั้งยางมาแล้วมีปีกไก่อันนี้
กินบ่ล่ะ อืม แม่มีตำปลาบ่ครับ เอาตำปลาครับผม
เหนียวสามห่อเด้อตา
ตำปลาบ่เผ็ดนะครับ
สามเม็ด
ครับ หือ
พอกลับอยู่ด้วยเนาะก็ต้องจ่ายค่าที่เนี่ย
จะแซ่บอยู่เดะล่ะ <laughs> หอม หอมปลาแดก
บ่เผ็ดสิกินได้เบิดล่ะ
สามหน่วย
ปิ๊กปิ๊กมามัดถุงให้แม่
กินได้อยู่ดอกบ่เผ็ดใส่บักพริกสามหน่วย เออเอาเอาเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมีจ้ะ
เอาไปห่อ
เอาส่ำเราอิ่มล่ะ
ข้าวเหนียวสี่ห่อค่ะ
ตอนนี้คนกำลังหลั่งมาหลายหลายแล้วพี่น้องเริ่มมาหลายแล้วนะครับ ตอนนี้ คืนนี้ชมฟรีนะครับผมอำเภอโนนสังนะครับ ตรงข้ามสถานีตำรวจเลยนะครับ นี่เป็นสถานีตำรวจนะครับ พี่น้องไผบ่ฮู้เส้นทางก็ปักหมุดมาเลยครับ สถานีตำรวจโนนสังนะครับหนองบัวลำภูนะครับ ผมเวทีงานก็อยู่ข้างกันติดกันเลยนะครับ
ถือแนน
โอเค เสร็จเรียบร้อย อ่าได้อะไรกินหรือยัง <laughs> เขาลังห่านแต่งโตวครับบ้านนี้พี่น้อง ตอนนี้คนหลายแล้วนะครับ พี่น้องครับ สนับสนุนโดยกะทิอร่อยดี เอ็ม ร้อยห้าสิบ ผู้สนับสนุนทีมงานสาวน้อยฤดูกาลนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม